สวัสดีครับผมเฮียจักร channel นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่การรับชมนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่วัดบ้านแก้งเหนือนะครับผม นี่ก็เราจะมากันถวายโรงทานนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ผมวันนี้ก็ แห่กลองยาวกันเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ย ก็นี่จะมา ลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับถวายโรงทานมีทุกอย่างนะครับ ผมไปพาเข้าไปดู นะครับ
นี่นี่ ก่อนจ้ะ
เออนี่แหละ
อุดมสมบูรณ์ข้างนอกโอ้ยแน่นอนดีเลย
น้ำครับพุ่นกับเงียบไม่น้อยนะทางพุ่นเงียบไม่น้อยเด้อ
น้องสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แน่นอน
ฝากซ่องเลยที่ฝากซ่องเลยที่หันสวัสดีครับเลยที่
ผมไม่ส่องผมไม่ส่อง ฝากได้นะที่ส่อง
ฝากซ่องมาได้หรอ
ส่องไหนไม่ส่องกอด เอ้มองส่องกอดดิ
ส่องก็ได้อยู่
ถวายค่ะถวายโต อันนั้น
จากบ้านไหนบ้านไหนนี่ที่สาว
บ้าน
สงสารบ้านไหนเนาะ
ก็มันแก้งเหมือนกันนะ อ่ามันแก้งเหนือ
แม่นบ่
แก้งเหนือตามนั้น แก้งเหนือทั้งนั้นเลย
เข้าสู่ปีที่สาม ครึ่งหนึ่งของสามสิบสองนี่คือสิบหก ทดสอบรอบแรกผ่านเก้าสอบสองผ่านก็สิบแปด ถามว่าผลงานด้านการศึกษาก็ไม่ได้ต่ำลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แต่ว่าบุคลากรที่มาให้ให้ศึกษาเข้าเรียน น้อยลงเพราะฉะนั้นปี
โรงทานวัดแก้งเหนือครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณจึงมีกุศโลบาย จัดงานฉลองใส่งานสงกรานต์ ใส่ช่วงมีลูกมีหลานมาบวชสามเณรฤดูร้อน เพื่อทำกิจเหล่านี้ ให้เป็น แรงบันดาลใจ โน้มน้าวจิตใจกุลบุตรผู้มีศรัทธา ได้มาบวชเรียนขุนอ่าน กระตุ้นไปทางคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
เดี๋ยวไปประตูกลุ่ม
ผู้ห่างเหินห่างเหินจากวัดวาอารามคือกัน
ไป ตั้งแต่ที่หาเอฟซี ตั้งแต่ต่อไปจังมาหาพ่อ
กระตุ้นให้ว่าเออวัดภิกษุภารามของเฮา มีการศึกษาเราเรียนพระบาลีอยู่เด้อ มีลูกมีหลานมีลูกมีเต้า ผู้เป็นลูกชายผู้เป็นหลานชายพ่อบทเรียนเขียนอ่าน
วัดพิโสภารามครับ
เอามาฝากไว้ในพระศาสนา เอาผ้าเหลืองมาห่อไว้ ให้ครูบาอาจารย์ได้สอนประพฤติปฏิบัติบทเรียนเขียนอ่านตัวน้อยๆเรียนจบปริญญาธรรมสามประโยค ห้าประโยคหกประโยคก็เป็นความงามอย่างหนึ่ง เป็นเสน่ห์ของชุมชนเป็นความชุ่มภูมิใจของพ่อแม่ จึงได้จัดกิจกรรมฉลองมหาปริญญา ร่วมกันกับสงฆ์น้ำ ในวันที่สิบหกนี้ ช่วงนี้ก็ ขอเรียนเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้อยู่ด้านนอกศาลา เข้ามาในศาลาคุณพ่อผู้ทำหน้าที่วิยาวัจกรกับมา มาแสดงออกพระธรรมกรรมนิมนต์คณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ภายในวัด นิมนต์ลูกเณรนอกจาก ผู้ที่สอบบาลีสนามหลวงได้แล้วนะครับนิมนต์ขึ้นทางศาลา เพื่อเข้าสู่ศาสนพิธีต่อไป ในการดำเนินกิจกรรมสันเวที ก็สิได้มอบ วาระประชาสัมพันธ์พิธีกรกลาง ให้แก่ เจ้าคณะตำบลให้แก่อาจารย์มหาเอกเป็น ขึ้นคือกันเด้อครับ ขอเป็นผู้ เรียบเรียงรอยเรียงดวงจิตดวงใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขาดเหลือบ่ไรด้วยกับอนุโมทนา กับโยมพ่อโยมแม่ผู้มาตั้งโรงทานบ่ว่าสิเป็นของข้าว เป็นอาหาร ที่อิ่มท้องเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นเมนูที่ได้พละกำลัง จิตที่เป็นกุศล ดำรงตนอยู่ในความเป็น อุบาสกอุบาสิกาแก้ว ผู้ค้ำชูทนุบำรุงพระศาสนา มหาสมุทรไม่เคยอิ่มด้วยน้ำ ท้องฟ้าไม่เคยอิ่มด้วยดวงดาว ปราชญ์ไม่เคยอิ่มด้วยคำสุภาษิตบัณฑิต ไม่เคยอิ่มด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมผู้มีศรัทธา เชื่อมั่นมั่นคงในเรื่องของธรรม ก็ไม่เคยอิ่มในการสั่งสมบุญคุณงามความดี ฉะนั้นรายนามโรงทานที่กล่าวมาทุกๆท่านก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง ชื่นชม ยินดีกับการเสียสละของโยมพ่อโยมแม่เด้อ สำหรับกิจกรรมต่อไปก็ จะเข้าสู่พิธี ไหว้พระรับศีล แล้วก็เป็นพิธีสู่ขวัญ พระมหาปรริญญาที่สอบผ่านวันนี้
ถ่ายแต่ข้างนอกแล้วว่ากล้าเข้าใกล้
อนุโมทนามุทิตา
เชิญนะครับมาทำบุญร่วมกันครับผม
ท่านพระอาจารย์สิริธรรมทิตสีโล เอ
วัดโสภารามนะครับ วัดแก้งเหนือนะครับ
การให้นักเด้อ
โอเคอันนี้
ได้ประกันได้เนี่ย
พี่น้องบ้านบ้านแก้งเหนือนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
นี่นี่ เครื่องฝ่ายนี่ ใครประกันค่ะ
ครับ อ่าบ้านแก้งเหนือ อ่านะครับ
แต่ว่ายังไงก็ยัง
อ่า
ไม่ใช่ก็จะเกาคือกัน
โอเค
จะเดินไปข้างหน้าได้ ประสบผลสำเร็จไปด้วยในการ ตรีลงพระศาสนาในถิ่น
คุณพี่อยู่บ้านนะครับบ้านแก้งเหนือนี่บ่ครับ
เรา
อ๋อวันนี้บ้านแก้งเหนือนะครับ
ตรงนี้ก็ใกล้เวลา
อ่า สาวสวยน่ารักทุกคนเลยนะครับ
แม่จ้ะแม่จ้ะมันแจ้ง
ก็จะขอมอบ
ซื้อนับหนึ่ง
สวยไม่พอนะใจดีด้วย
หน้าที่ให้
ค่ะ
พ่อ คือเป็น
ฝากช่องด้วยนะครับเฮียจักร channel ครับผม
มอบข้าวเด้อ
ค่ะ
อ่าพิมพ์เข้าไปดูได้เลยฮะ
ชีวิตของคุณ
อ่า ทีนี้ท่านก็ได้แห่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านแห่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะฮะ นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มา ด้วยกันเป็นแก๊งเลยนะฮะ แก๊งเฮียจักร channel นะฮะ มากันเยอะ ที่มาร่วมบุญกันนะฮะ ที่วัดแก้งเหนือนะครับ มาด้วยกันนะครับ เด้อพี่น้องฮะ นี่ก็ได้มาร่วมบุญมาเพิ่นนะครับผม อยู่ที่วัดแก้งเหนือนะครับผม วัดพิษโสภารามนะครับ
โอ้ยมันตกในห้องเหงื่อออกเด้อบ่ตกเลยบ่อ่ะมื้อนี้มื้อนี้บ่ง่วงนอนมื้อนี้ ทั้งง่วงนอนฝนตกโลด
ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบห้า
เจ๊ บ่ท่านในไปได้ครับบ่เจ๊
นั่งจ้าแป๊บนึง
แป๊บนึงบ่ โอ้เจนี่ก็ออกทุกงานเลยเนาะเจเนาะ
ขอจังว่าเด้อขอซื้อบ่ทันไปสามพันเป็นสามพันอีกเด้อ
โอเคนะครับผมผมจะพาไปดูช่วงต่อไปนะครับเพื่อนๆ
พี่น้อง